สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตามที่ขอมานะครับ ก็คือคลิปให้รีวิวแมวที่บ้านนะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวแมวยังไงนะ ก็ไม่เคยรีวิวแมวเหมือนกัน ก็ตามคำขอครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะ เอาเท่าที่ทำได้ เพราะว่าบางตัวมันก็ให้ความร่วมมือ บางตัวก็ไม่ให้ความร่วมมือ เพราะบางทีเอาอะไรไปจ่อๆ เอากล้องไปจ่อนะ หน้ามันมันก็ตกใจแล้วมันก็วิ่งหนีนะฮะ คือถ่ายยากมาก เอาจริงๆนะ คลิปนี้ถ่ายยากมาก เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะว่าแต่ละตัวมันอะไรยังไงบ้าง ก็รีวิวแมวที่บ้านครับ ตามคำขอครับวันนี้ ก็อย่างแรกเลย คือแมวบ้านผมค่อนข้างสอนแบบว่าให้ค่อนข้างมีระเบียบนิดนึง มันจะมีทริคในการแบบให้ออกไปนอกบ้านนะ ก็คือทำอย่างนี้เดี๋ยวดูนะฮะ ไปไป ไป ทุกตัวก็จะรู้สัญลักษณ์นะฮะว่าการทำอย่างนี้คือการจะได้ออกนอกบ้าน ก็จะมาออรอกันเลย อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวไป อ่ะไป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  ไปไปไป มาไป ไป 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 ไปไป แต่ละตัวนะ คือบางครั้งมันปล่อยเนี่ยคือปล่อยแล้วเราต้องตามเฝ้าเหมือนกัน เพราะบางตัวมาเลเกเรในการที่แบบปีนกำแพงไปข้างบ้านนะครับ พึ่งต้องไปตามจับตามอะไรมันวุ่นวายนะ ก็เลยเหมือนแบบต้องคอย ต้องคอย ต้องคอยตามมันอะต้องคอยเช็คเดินดูมันอะ แล้วแต่ละตัวเขาก็จะไปตามมุมต่างๆของเขานะฮะ มาที่ตัวแรกกันก่อนนะฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างแสบปล่อยไม่ค่อยได้ผมเลยต้องเอาตัวแรกก่อนในการหรือเขาชื่ออ่างเปานะตัวเนี้ย นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าสกอตติชหรือ British ผมเลี้ยงจนลืมแล้วเพราะมันสกอตติชกับ British มันใกล้กันมาก น่าจะ British ไหมนะไอ้เจ้าเนี่ย แต่ข้อดีของเขาตัวเนี้ยคือ เขาจะ เนี่ยเนี่ยมันเริ่มเกเรแล้วมันเริ่มแบบ เนี่ยอ่างเปาเนี่ย ตาเขามีสองสีนะฮะเจ้าอ่างเปาเนี่ย ถ่ายใกล้มากเขาจะเขาจะวิ่งหนีเจ้าเนี่ย นะฮะอ่างเปาเนี่ย เนี่ย ไป นิสัยของเจ้าอ่างเปานะไอ้เจ้าเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนแบบเป็นพี่เลี้ยงของบ้านเวลาแบบ แมวเด็กแมวโตอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบคอยดูแลคอยเลียขนให้ คอยแบบว่า ดูแลเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่นมอ่ะเออแต่เขาเป็นตัวผู้นะ ไปนู่นละไปนู่นละไอ้ตัวนี้ เนี่ยผมโทษทีนะผมต้องเอาอ่างเปาเข้าบ้านก่อนเพราะว่า เขาจะปีนไปข้างบ้านนะฮะ นี่คืออ่างเปา น่าจะสกอตติชโฟลด์นะแต่ตาเขาเป็นสองสีแต่หูไม่ได้พับ นี่ฮะอ่างเปา นิสัยอย่างที่บอกตอนแรกก็คือเขาจะ เป็นแบบเป็นแม่นมของบ้านเขาเป็นตัวผู้นะเป็นตัวผู้อายุก็ประมาณสักสามขวบแล้วนะฮะ สามขวบจะสี่ขวบแล้ว เจ้านี่ก็ชอบดื้อเวลาปล่อยจากบ้านชอบแบบ ปีนไปกำแพงไปข้างบ้านไปบ้านนู้นบ้านนี้อ่ะแต่ว่านานมากกว่าเขาจะกลับพักหลังนั้นผมไม่ค่อยปล่อยละ ค่อนข้างมีนิสัยค่อนข้างแบบ ดื้ออ่ะอ่าตรงเนี้ยดื้อชอบ ดื้อชอบออกไปบ้านนู้นบ้านนี้แล้วแบบ อันตราย อ่านี่คือเจ้าอ่างเปานะฮะ สกอตติชโฟลด์ อ่ามากันที่ตัวที่สองของผมนะครับ ของบ้านนะฮะ อันนี้เป็นแมวสีขาวอีกตัวหนึ่งเขาชื่อสโน นะฮะสโนนี่น่าจะ British นะ ผมเนี่ยจะสลับกับสกอตติชกับ British มากเพราะพอเลี้ยงมานานแล้วไม่ได้แยกแยะแล้วถ้าถ้าผิดหรือสายพันธุ์อะไรขออภัยด้วยจริงๆนี่น่าจะ British สโนเนี่ยสโนสโนเขาก็เป็นสายพันธุ์เอ่อเป็นตาสองสีเหมือนกันแต่ว่าด้วยที่ว่าตอนนี้เขาเป็นเอ่อตาเขาจะสีฟ้านะฮะ อายุประมาณน่าจะห้าปีละเจ้าสโนเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆที่ผมเลี้ยงเลยนะฮะสโนมีนิสัยเขาจะเออเออหน่อยเป็นแมวเออเอออ่ะ อืมจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่จะงงงมึนๆเออเออ แต่เป็นแมวที่ฉลาดตัวหนึ่งของบ้านแล้วก็จะเรียบร้อยและรู้เรื่องนะฮะ เวลาปล่อยออกมาเนี่ยเขาก็จะมาอยู่เนี่ยในโซนเนี้ยของเขาเนี่ยเนี่ยรอยเล็บรอยเล็บรอยเล็บมันทั้งนั้นเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ยของเขาเนี่ยเจ็บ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  นะฮะสโนมีนิสัยก็เรียบร้อยเออเออเดินตกบันไดบ่อยนะไม่รู้เป็นอะไรของเขา นะครับแล้วก็ เอ่อเชื่อฟังพูดง่ายว่าง่ายเวลาถึงเวลาให้เรียกเข้าบ้านเนี่ยเขาก็เข้าบ้านง่ายๆแล้วก็ไม่ค่อยออกไปไหนเขาจะอยู่แบบเนี้ยปล่อยแล้วก็ ก็อยู่บริเวณนี้ของเขานะฮะนี่คือสโน นะฮะ ทักทายเออเออเออ อ่ะมาอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นลูกผสมระหว่างสกอตติชบริติชนี่คือเป็นลูกของสโนนะเจ้าตัวเนี้ย เขาชื่อ พุดดิ้งนะฮะ พุดดิ้งตอนนี้พุดดิ้งตาเจ็บเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็น เป็น eye cherry อ่ะเป็นที่ตาข้างหนึ่งเป็นข้างขวานิดหน่อย ด้วยที่ว่าเขาน้ำตาไหลแบบเยอะมากนะแล้วก็หน้าบี้ นิสัยพุดดิ้งก็เรียบร้อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะฮะชอบแบบ อยู่แบบเงียบๆของเขานะฮะ ที่พุดดิ้งเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กๆเขาคลอดมาเขาเหมือนแบบเป็นวุ้นอะตัวก็น้อยๆก้อนๆเล็กๆเหมือนพุดดิ้งก็เลยแบบชื่อพุดดิ้ง นะ พุดดิ้ง บางทีบางวันคืนดีคืนดีชอบไปแอบตบหน้าห้องน้ำกันไม่รู้เป็นอะไรนะนิสัยของเขาเนี่ย เจ้าพุดดิ้ง และพุดดิ้งเนี่ยมุมเขาก็ชอบมาอยู่ซอกเนี่ยซอกแถวถังขยะซอกต้นไม้เนี่ย พุดดิ้งเขาเป็นแมวตัวเมียนะอายุประมาณก็ สองขวบกว่าแล้วนะฮะประมาณสองขวบ ทีนี้พุดดิ้งทักทายหน่อยลูก นุ่มมาซุ่มอะไรตรงนี้นะ อ่ะอีกหนึ่งตัวที่ผมนำเสนอจอมดื้อของบ้านเหมือนกัน นี่คือพันธุ์แมนคูนนะชื่อแบ็กกิน เขาก็จะชอบเอ่อปล่อยออกมาปล่อยปล่อยโดยที่ไม่ดูไม่ได้นะไอตัวเนี้ยชอบไต่กำแพงเหมือนกันแล้วจะไปบ้านนู้นบ้านนี้ต้องคอยดูไว้เป็นพันธุ์แมนคูนที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากเท่าไหร่เพราะเขา เพิ่งจะสองขวบ สองขวบนิดๆเป็นแมวตัวผู้นะฮะ ยังไม่ได้ทำหมันด้วยก็จะมีอาการแบบว่าเงาเงาเงเงออะไรนิดนึงน้ำนี่ก็ไม่ได้อาบมาประมาณแบบ รวมจะปีแล้วของบ้านเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอาบน้ำให้มันเขาว่าเป็นจะเป็นหวัดกัน เนี่ย จะแบ็กกินนะครับ เป็นแมนคูนที่ ดื้อนิดๆเขากำลังวัยรุ่น แบ็กกิน เอ่อแบ็กกินเนี่ย เป็นแมวที่เป็นตัวเดียวของบ้านนะที่ เปิดประตูเองได้ เปิดประตูบ้านได้เปิดประตูห้องนอนของบ้านเนี้ย ได้หมดแทบทุกห้องเพราะว่า มันฉลาดผมไม่ได้สอนมันนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนมันมันจำพฤติกรรมในการแบบเปิดปิดประตูห้องที่บ้านอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาเปิดประตูเองได้ แต่ผมแบบไม่สามารถแอบถ่ายตอนเขาแบบเปิดได้พอจะไปถ่ายหรืออะไรพวกเนี้ยเหมือนเขารู้เขาจะหยุด เออแต่ตัวนี้ฉลาดมากเปิดประตูได้ตัวเดียวของบ้านเลยเจ้าแบ็กกินเนี่ยแมนคูนตัวเนี้ย ด้วยเขายืนสองขาเนี่ยเขาถึงลูกบิดเลยนะฮะ มันก็เลยแบบงัดได้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมัน มันเปิดปิดได้ยังไงเดี๋ยวให้ไปดูนะฮะเดี๋ยวให้ไปดู เนี่ยฮะที่บอกตอนแรกว่าลูกบิดมันเป็นลูกบิดแบบเนี้ยมันเอามือเกี่ยว แบ็กกินมันจะเอามือเกี่ยวเนี้ย รอย รอยตีนมันทั้งนั้นเนี่ย มันเปิดงัดเปิดงัดเพราะลูกบิดผมเป็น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 แกนอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันเลยเปิดได้ นะฮะ ส่วนตัวนี้ ต้องแอบแอบถ่ายเขาเพราะมันไม่ค่อยชอบกล้องเลยไม่ให้ความร่วมมืออะไรทุกอย่างเลย ตัวนี้เป็นแมวไทยเก็บมาจากวัดช่วยมานะฮะชื่อรับทรัพย์ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวเมียนะฮะ อายุประมาณเกือบเกือบสองขวบละ จับไม่ค่อยได้อะมันดื้อไอ้ตัวเนี้ยแมวไทยตัวเนี้ย แต่เวลามีของกินมีอะไรมานี่มาใกล้ชิดเลยนะฮะไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไม่มีอะไรรีวิวมากเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็ชอบไปแอบตบชาวบ้านเขาหน้าห้องน้ำเหมือนกันนะอีรับตับเนี่ย มาที่อีกหนึ่งตัวเบงกอลนะครับตัวนี้ชื่ออลิสอลิสเป็นลูกของวิกเตอร์อายุก็สองขวบแล้วนะเจ้าอลิสเนี่ย ก็เป็น รุ่นรุ่นเดียวกันกับพวกพุดดิ้งกับเจ้าไว้นะฮะ เป็นแมวเบงกอลที่เหมือนเป็นทอมไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันอ้วน แต่ทำหมันแล้วนะแมวบ้านผมจะทำหมันทุกตัวละอลิสเขามีนิสัยที่เกเรตรงที่ว่าชอบไปยืนฉี่มันเป็นตัวเมียนะแต่ชอบไปยืนฉี่นอกกระบะ ไม่รู้เป็นอะไรของมัน นะฮะ แล้วก็มาเลเกเร นะชอบไปดักตบหน้าห้องน้ำกันพวกเนี้ย นิสัยจะ คล้ายๆกันเลยไปดักตบหน้าห้องน้ำ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อลิสเขาเขาจะเป็น ชอบติดแม่นมก็คือเจ้าอั่งเปาชอบไปให้อั่งเปาเขาเลียไปอ้อน นะฮะไปอ้อนอั่งเปาอยู่ตลอดเจ้าเนี่ย แต่ที่ผมไม่ชอบมาเลเกเรเขาคือชอบ ไปยืนฉี่ยืนฉี่โซฟาบ้าง เนี่ยเนี่ย ผมเรียกมันเป็นแมวทอมแล้วกันคือเจ้าอลิสเนี่ยนะ อีกหนึ่งตัวของบ้านนะครับ นี่คือ ป้าเบลล่านะครับเบลล่า เป็นไงเบลล่า เบลล่าก็เป็นพันธุ์สกอตติโฟนะฮะเป็นแบบตัวเมียนะครับ เขาเป็น เขาเป็นคู่ของเจ้าเจ้าสโนว์นะฮะตัวเบลล่าเนี่ยเขาเป็นแฟนสโนว์ แล้วออกลูกมาเป็นพุดดิ้งเป็นเจ้าไว้นะฮะ แล้วก็ทำหมันหมดแล้วล่ะคอกเนี้ย คือครอบครัวนี้เขาก็มีสี่ตัวพ่อแม่ลูกนะฮะลูกสองตัว เบลล่าเป็นแมวที่ฉลาดตัวหนึ่งของบ้านเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ชอบสุงสิงกับใครเท่าไหร่เขาก็อยู่แต่เฉพาะแบบเลียให้สโนว์บ้างให้ลูกเขาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เป็นนิสัยของเบลล่าที่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะผมไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาชอบแบบ ใครโคมคาม ใครทำอะไรตุบตับหรือใครตีกันเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปตบแยกเลยตบไล่เลยไล่ตบเลยเบลล่า ออกมานี่หน่อยลูกมาแอบทำไมตรงบันไดนี่มานี่ เออ นะ นะลูก เอ๊ะเบลล่า มองกล้องหน่อย นี่ เบลล่าก็แก่แล้วนะก็อายุเท่าๆกับสโนว์ ก็จะห้าปีอ่ะห้าปีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเพราะเลี้ยงมานานแล้วมันเป็นรุ่นแรกๆเลยเบลล่าเนี่ย เบลล่าแล้วเขาชอบมานวด แต่ผมไม่ชอบให้เขานวดนะมันเล็บมันเจ็บ เจ้าเนี่ย เบลล่าเป็นแมวที่ฉลาดตัวหนึ่งของบ้านนะเขา ไอคิวสูงมากนะฮะนี่คือเบลล่าฮะ เดี๋ยวผมตามหายักษ์ใหญ่ของบ้านเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะ จะตามหาตัวหนึ่งก็คือเป็นแมวแมนคูนเป็นตัวใหญ่ที่สุดของบ้าน นะครับผมก็ มาดูกันเป็นตัวไหน นี่ เจ้าตัวแสบของบ้าน นี่คือธงชัยชื่อเขาชื่อธงชัย นะครับ เป็นแมวแมนคูนพันธุ์ตัวผู้ทำหมันแล้ว อายุก็จะสามขวบ สามขวบนะฮะ เขาก็เป็นตัวใหญ่ที่สุดของบ้านนิสัยใจคอเขาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนอกจากวันๆ กินนอนกินนอน มาแล้วมาแล้ว เป็นแมนคูนที่ ไม่ค่อยทำอะไรเลยวันๆนอนจนพุงเป่ง นะครับแต่เขาเวลาออกนอกบ้านเขาน่ารักตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยไปไหนเขาจะนั่งซุกนั่งดูนู่นดูนี่เนี่ยซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ ส่องนกดูนู่นดูนี่เขานะครับ ตอนคืนเนี่ยผมจะให้เข้าห้องมานอนด้วยเพราะเขาแบบ ร้องเข้าตลอดไม่ให้เข้าไม่ได้ก่อกวนพอให้เข้ามานอนก็ ชอบมาแบบ มานวดดึกๆแล้วผมจะตื่นตลอด เขาอ้วนนะ เป็นแมนคูนที่ ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ก็ใหญ่ที่สุดในบ้านนะตอนนี้ละเจ้าตัวเนี้ยนะฮะ ชื่อธงชัยธงชัยนะฮะ อ่ะ แต่หางเขาจะหักงอหน่อยตอนคลอดมานะฮะ คือตัวเนี้ยฟาร์มเขาให้มานะฮะฟาร์มแมวเขาให้มาด้วยที่ว่าเขาขายไม่ออกนะผมพูดตรงๆเลยเขาขายไม่ได้ เขาก็เลยแบบเหมือนหาคนเลี้ยงผมก็เลยรับเลี้ยงเขามานะฮะเจ้าตัวเนี้ยหางเขาจะ ไม่สวยหน่อยเพราะว่ามันมีการหักงอมันก็เลยแบบหางจะสั้นนิดนึง ธงชัยธงชัย เย่ เออเออเออ โอเค อ่ะต่อเนื่องอีกตัวนึงแล้วกันไหนๆก็แมนคูนกันหมดแล้วตัวนี้จะประวัติเยอะหน่อยนะครับผมก็ต้องขอพูดหน่อยเพราะว่าเป็นแมวที่ผม สงสารมันที่สุดแล้วนะฮะ อ่ะมาดูกันว่าตัวไหน แน่ เขาชื่อไซคอบ สังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ตาเขามีข้างเดียวใช่ นี่เป็นแมนคูนเหมือนกันครับแต่ไซส์เขาเล็กมาก ประวัติเขาน่าสงสารนะผมช่วยเขามาเพราะว่าเหมือนกันฟาร์มเขาก็ ฟาร์มเดียวกับเจ้าธงชัยเลยเป็นพี่น้องกันกับเจ้าแบ็กกิน ธงชัยและนี่คือไซคอบ ผมตั้งชื่อไซคอบเพราะว่าเขามีตาเดียวเขาถือว่าเป็นยักษ์ตาเดียวแต่ตัวเขาเล็ก ด้วยว่าเป็นแมวสุดท้องเหมือนเหมือนน่าจะเป็นแบบ อ่อนแอที่สุดของคอกอ่ะไซส์เขาเลยเล็กตอนนี้เขาประมาณสัก แปดเดือนมั้ง น่าจะแปดเดือนแปดเก้าเดือนแล้วล่ะตัวเนี้ย ตาเขาบอดข้างหนึ่ง คือเล่นกันในคอกแล้วไปโดนตาบอดอ่าประเด็นน่ะตาเขาบอด ผมก็เลยแบบสงสารน่ะเจ้าของเหมือนเขาขายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือผมพูดตรงๆนะคือ มันมันไม่โอเคสำหรับผมอ่ะเออพอแมวแบบขายไม่ออกทำอะไรไม่ได้แล้วก็ ไม่ใส่ใจมันอ่ะ ไม่รักษามันแบบให้ดีด้วยผมรับมานี่คือตาเป็นหนองแล้วนะผมเอาไปให้หมอประจำบ้านผมเนี่ย หมอที่ช่วยดูแมวที่บ้านผมเนี่ยช่วยรักษามันจนแบบมันหายดีอ่ะตอนมานี่แบบ ตาเตอเป็นหมอโหสงสารมาก เจ้าไซคอบเนี่ยไซคอบไซคอบ เออ ตอนนี้เขาร่าเริงแจ่มใสแล้วดูดิวิ่งกัน เนี่ยเออ ขุดรูข้างบ้านเละเทะไปหมดตอนนี้แต่ไซคอบเนี่ยตอนนี้กลายเป็นแมวแบบร่าเริงไปละ อ่า ไซคอบเนี่ยเขาร่าเริงไปแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับตาเขาเจ็บมาแต่เด็กแล้วผมก็ ช่วยอ่ะเออสงสารมากๆตัวเนี้ยสงสารแบบจับใจเลยแบบ ในใจผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงแบบ เพาะพันธุ์ทำธุรกิจแมวอ่ะขายไม่ออกอะไรก็แล้วแต่แต่มันคือชีวิตไม่สงสารมันหน่อยเลยไม่แบบ ปล่อยให้มันแบบโอ้ไม่อยากพูดพูดแล้วแบบเดี๋ยวดราม่าไม่เอาก็เป็นว่าเจ้าไซคอบเนี่ย เป็นพันธุ์แมนคูนที่ เอ่อเป็นอาจจะเป็นตัวด้อยที่สุดของคอกนะแล้วก็พิการในการตาบอดข้างหนึ่งแต่ตอนนี้คือเขามีชีวิตที่โอเคละดีละผมเลี้ยงแบบ ดูกับเพื่อนๆในบ้านนี่ก็เขาก็มีความสุขดีร่าเริงดีนะฮะ อีกหนึ่งตัวอ้วนของผมนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะ อีกหนึ่งตัวอ้วนนะครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือเจ้า ไว้นะเป็นแมวอ้วนเป็นลูกของสโนว์กับ เบลล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเขาไอ้เจ้านี่คือเอากล้องเกิ้งไปยื่นอะไรนี่จะวิ่งหนีตลอดเขาขี้กลัวไม่ค่อยชอบ อุปกรณ์อะไรพวกนี้เข้าใกล้นะ นี่ นี่คือเจ้าไว้นะฮะ แมวอ้วนของบ้าน ไว้ ไงลูก เขามาซุ่มอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ ไงลูก โอ้โห ให้กูมาถ่ายยากนะมึงนะ นี่คือเจ้าไว้ เป็นแมวตัวผู้ มันเป็นตัวตัวที่ ใหญ่มากนะมันเพราะมันอ้วนอ่ะมันเป็นตัวผู้นะฮะเป็นพี่ของเจ้าพุดดิ้ง ไว้ นิสัยไม่มีอะไรเลยครับพอๆธงชัยคือกินและนอน กินแล้วนอนกินแล้วนอน นะ อ้วนจังเลยลูกเอ้ย อ่ะไหน เนี่ย นี่คือสภาพเจ้าไว้ มันอ้วนจริงพุงนี่แบบเป่งแบบมากเลย เนี่ย ตัวผู้นะก็อายุก็เท่ากับ แก๊งพวกอลิส แล้วก็พุดดิ้งเขาก็จะสองขวบกว่าๆประมาณพวกเนี้ยอืม อายุเขา แต่อ้วนทำหมันแล้วนะฮะ เป่งเป่งลูกเออขอดูพุงหน่อย เออเออเอาเอาเอาเออนี่นะ ฮะ อ่ะจบของไอ้เจ้าไว้แล้วกันนะครับ ไงลูก หึ อ่ะมานี่ ยิ่งถ่ายยากๆอยู่อ่ะ อันนี้เป็นแมวตัวแรกของบ้านผมที่ผมเลี้ยงมาเลยนะเจ้าเนี้ยคือชื่อวิกเตอร์ นะเป็นพันธุ์เบงกอล นะครับอายุก็ห้าขวบแล้วล่ะ น่าจะแก่สุดที่สุดของบ้านแล้วเจ้าตัวนี้นะวิกเตอร์เนี่ย เป็นแมวน่าจะเป็นตัวแรกของผมเลยที่เลี้ยงมานะฮะแล้วก็ออกลูกมาเป็นเจ้าอาริส เป็นเจ้า ลีอองนะเขาอะ เป็นแมวที่ฉลาดตัวหนึ่งเลยนะฮะแต่ก็ชอบมาเลกเกเรในการแบบปล่อยแล้วต้องดูนิดนึงเพราะว่าเจ้าเนี่ย ชอบปีนไปข้างบ้านเหมือนกันนะฮะแล้วก็เคยหลุดไปเนี่ย หาตามหาวันหนึ่งเลยนะบางทีกลับมาวันที่สองนู่นน่ะ ชอบไปแบบไปซุ่มอยู่บ้านอื่นเขาไปดูนกไปดูอะไรพวกเนี้ย นิสัยของวิกเตอร์ก็ ไม่มีอะไรมากกินและนอนแล้วก็ บางครั้งไม่ค่อยชอบเข้าห้องน้ำนะเราอะเราอะไม่ค่อยชอบเข้าห้องน้ำแล้วชอบไปพ่น นะไปพ่นแล้วก็เดือดร้อน นะเหม็น เออ เป็นแมวตัวผู้ที่ เขาเท่อะอ่าผมชอบเขาว่าเขาเท่ลายเขาสวย ตัวเนี้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวพิกเตอร์ขอขอถ่ายแป๊บหนึ่งลูกขอถ่ายแป๊บหนึ่งขอถ่ายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าบ้านเดี๋ยวให้เข้าบ้านแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะเออเนี่ยนี่คือเจ้าวิกเตอร์ นะฮะนี่แก่สุดของบ้านแล้วเป็นแมวที่เท่สุดและเป็นแมวที่เป็นตัวแรกของผมด้วยที่เลี้ยงนะ แต่ทำมาแล้วนี่คือวิกเตอร์ วิกเตอร์ เออเออเออ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมลายเสืออีกตัวเป็นเจ้าลีอองนะครับเป็นลูกของวิกเตอร์ ต้องรีบพูดก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันไม่ค่อยชอบกล้อง นะลีอองเนี่ยเป็นแมวตัวผู้อายุสองขวบ เป็นรุ่นเดียวกันกับพวกเจ้าไว้เจ้าพุดดิ้งแล้วก็ ใครอะอลิสนะฮะเป็นพี่น้องนี่แต่เป็นน้องอลิสนะตัวเนี้ย เป็นแมวที่ อ่อนแออ่อนแอหน่อยตอนเด็กๆนี่เขาเกือบตายนะตอนคลอดมาเนี่ยเหมือนเขาแบบเป็นแบบเจาะเลือดมาแล้วเหมือนเลือดจางอ่ะ เออมันเคยช็อกมันเคยอะไรตอนเด็กๆอยู่ช่วงสองเดือนนะครับผมก็ไปช่วยรักษาจนมัน มันโอเคตอนนี้มันแข็งแรงมากนะครับ ลายเขาจะคล้ายๆกับวิกเตอร์แต่ว่าลายเขาจะละเอียดกว่า เป็นแมวตัวผู้ที่ค่อนข้างจะตุ้มติ๋มตุ้งติ้งเรียบร้อยหน่อย ไม่ค่อยวิวาทะอะไรกับใครครับเท่าไหร่ อ่ะลีอองทักทายหน่อยลูก แต่ลายลีอองเขาสวยนะผมชอบ อืม ครับก็มาที่อีกครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นแมวที่ ช่วยมาแต่เป็นแมวไทยนะเป็นลูกผสมระหว่างวิเชียรมาศกับ แมวดำนะครับ ก็เป็นแมวไทยนี่แหละนะครับก็มาที่ตัวแรกกันก่อน จ๊ะเอ๋ จ้าเอ๋ไหม นี่คือเจ้าจากัวนะครับ จากัวเป็นแมวสีดำ นะครับเป็นลูกผสมระหว่างวิเชียรมาศกับ แมวตัวพ่อก็เป็นแมวแมวไทยสีดำเนี่ยแหละครับ อ่าจะเป็นลูกผสมแบบมีเชื้อนิดนึง ก็กัวเนี่ยชอบ ชอบเอะอะโวยวายงองแงวงองแงวแล้วก็ไล่แบบไล่งองไล่งามไล่ตะครุบชาวบ้านเขาแต่ด้วยด้วยเป็นสีดำอาจจะดูไม่ค่อยออกแต่ตาเขาจะเข้มแบบ ในข้อเขาตัวอื่นเขาจะออกเป็นสีเหลืองหน่อยนะเนี่ย เป็นสีเหลืองอำพันเข้มๆนิดนึงนะไม่ชอบกล้องก็ไม่ชอบกล้อง นะฮะก็เอาเป็นว่าผมจะรีวิวง่ายๆก็อันนี้จากกัววันนี้สิ นะ กัว ผมจะเรียกมันสั้นๆว่าอีกัวนะฮะแต่ความจริงแล้วเขาชื่อจากัวนะฮะอ่ะนี่จากัว อ่ะต่อเนื่องกันเลยนี่คือตัวพ่อเขา เจ้านินชื่อเพลิงนินนะครับเพลิงนิน เป็นแมวดำตัวพ่อนะครับเนี่ยเพลิงนิน นะครับเขาเป็นพ่อ เป็นแมวตัวผู้นะฮะกัวก็เป็นตัวผู้นะฮะตัวกัวเนี่ย ส่วนเจ้าตัวเนี้ย ไอชาโค ฮะเห็นนะทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นแมวแมวดำ สามตัวเนี้ย อ่าสามตัวเนี้ยเจ้านินนะ จากัวนะแล้วก็ไอเจ้าชาโคนะฮะ ชาโค ชาโคที่มันชอบคุยกับผมบ่อยๆผมจะคุยกับมันแล้วเขาก็นะชาโค เนี่ย เนี่ย เนี่ยอ่านะ ก็จำง่ายๆแค่นี้ว่าเป็นแมวดำของบ้านเนี้ยสามตัวเนี้ย แม่เขาจะเป็นวิเชียรมาศนะฮะ เนี่ยอ่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ย ชาโค จากัว นะฮะ แล้วก็ เพิงนินอ่ะเนี่ย พ่อลูกนี่ตัวพ่อนะนี่ลูกสองตัวเป็นตัวผู้ นะฮะจะมีแม่เขาในคอกนึงก็คือเป็นวิเชียรมาศก็เป็นตัวเมีย เนี่ยเขาจะมีสามพี่น้อง ส่วนลูกตัวอื่นของข้ออื่นของเจ้า ข้อพวกนี้รุ่นน้องเนี่ยคือก็ที่ผมเคยโพสต์ไป ว่าเอาลูกแมวมาเป็นวิเชียรมาศเนี่ยก็มีคนรับเลี้ยงหมดแล้วนะฮะก็จะเหลือเนี่ยผมที่เลี้ยงเก็บไว้เนี่ยช่วยเขามานะฮะเป็นแมวที่ช่วยมานะฮะรับเลี้ยงต่อมาเพราะเจ้าของเขา ไม่มีเวลาเลี้ยงเขาก็ให้มาผมก็รับเลี้ยงมาตอนที่มันยังเด็กกว่านี้นะตอนนี้พอมันทำหมันแล้วมันตัวตัวมันก็โตขึ้นนะ แต่ละคนเขาก็จะอยู่มุมของเขานะฮะ เต็มบ้านเต็มบอไปหมด นะฮะ ไม่ต้องสืบนะฝีมือใครฝีมือไอ้แก๊งดำนี่แหละดูทำซะเป็นรูโหว่ ก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่าส่งไปทำหมันตัวเมียนะก็คือเจ้า ชื่อแสนทรัพย์เป็นแมววิเชียรมาศตัวเมียนะครับก็เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูแล้วกันว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะฮะไอ้เจ้า เจ้าแสนทรัพย์เนี่ยที่เรียกสั้นๆว่าอีแสนนะครับอยู่อีแสนก็เป็นแมววิเชียรมาศเป็นแมวไทยที่ช่วยมาเหมือนกันก็เป็นครอบครัวเดียวกับเจ้า เพิงนิน เจ้าชาโคแล้วก็เจ้าจากัวนะฮะก็เป็นเป็นครอบครัวเดียวกันสี่ตัวเนี่ยพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ตอนนี้ส่งไปทำหมันอยู่ <laughs> ก็เลยถ่ายไม่ได้วันที่ถ่ายส่งไปทำหมันต้องอยู่ที่คลินิกประมาณเป็นอาทิตย์นะฮะก็ไปทำหมัน ก็จะมีภาพให้ดูเขาก็ เนี่ยหลังจากที่เขาคลอดลูกข้อสุดท้ายมาตามตามวิดีโอเนี่ยที่ผมเคยโพสต์ไปเขาเขาคลอดออกมาเนี่ย หกตัวนะแล้วเขาก็ผมก็หาบ้านให้ลูกๆเขาเต็มไปหมดแล้วนะครับก็สุดท้ายเนี่ย บ้านผมทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีแมวทั้งหมด เอ่อ สิบเจ็ดตัวนะฮะสิบเจ็ดตัวนะตอนนี้นะสิบเจ็ดตัวตอนแรกมันมีสิบแปดไอ้เจ้าวิชิมาอีกตัวเนี่ยคือก็มีคนรับเลี้ยงไปแล้วนะครับก็คือก็ทั้งหมดตอนนี้ที่บ้านผมมีอยู่เนี่ยสิบเจ็ดตัวนะฮะเท่าที่ถ่ายถ่ายที่ให้ดูกัน ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องรีวิวเรื่องแมวเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่ท่าน ผู้ชมได้เห็นอยู่มันก็ถ่ายยากนะครับมันก็ได้เท่านี้จริงๆนะเท่าที่เห็นเนี่ยแมวของผมก็ก็จะมีหลากหลายหลักๆแล้วก็จะมีเบงกอลมีสกอตติชบีติช มีแมวไทยมีแมนคูนที่เราช่วยมารับเลี้ยงมามันก็ปะปนกันมาอยู่ในบ้านนะครับก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดแมวที่บ้านผมที่ทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยนะรีวิวแมวอาจจะไม่เก่งอาจจะไม่ได้ทั่วถึงเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรมานั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับผมสวัสดีครับ